ค่ะเพื่อนๆมาดูนี่เห็นไหมคะ ต้นบอนสีของแม่ปานใบแหว่งเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตอนเช้าตื่นขึ้นมาแม่ปานมาสำรวจดูใบแหว่งไปแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ยังไม่เป็นนะคะ วันนี้แหว่งแล้วค่ะเพื่อนๆหนอนตัวเขียวนะคะ เห็นไหมคะ รีบมากินแล้วก็รีบหนีเลยค่ะเพื่อนๆ เปิดดูใบอื่นไม่มีนะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีเลยค่ะ แต่ใบนี้แหว่งไปเลยค่ะ เร็วมากเลยนะคะ ตัวใหญ่ๆเขียวๆนะคะ เพื่อนๆคงรู้นะคะ หนอนตัวใหญ่ๆเขียวๆค่ะ นั่นแหละตัวกินใบบอนสีของแม่ปานเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ร้ายจริงๆนะคะ แล้วนี่อีกนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ต้นหอเงินแม่ปาน เกือบจะไม่เหลือแล้วนะคะ เป็นรูๆแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เพิ่งได้มาใหม่ค่ะ กำลังงามแล้วก็มาเจอหนอนตัวร้ายนะคะ มากัดกินใบเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เราต้องสำรวจดูทุกเช้าเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่งั้นบอนสีเราจะไม่เหลือนะคะ เผลอแป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆ คืนเดียวจะหมดไปทั้งใบเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ปานก็จะพามากำจัดตัวหนอนเขียวๆนะคะ เข้ามากัดกินบอนสีของแม่ปานค่ะโอ้โหใบแหว่งเลยนะคะ ตอนเช้าตื่นมามาดู แทบจะไม่เหลือเลยค่ะ ค่ะวันนี้แม่ปานก็จะพาไปกำจัดเลยนะคะ ว่าทำสูตรไหน เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ และแม่ปานก็จะแช่ไว้ก่อนนะคะ ยาเส้นค่ะ หรือว่ายาสูบนะคะ แม่ปานก็จะเอาแช่ไว้ก่อนค่ะ เอาลงเลยนะคะ ใส่แก้วหรือว่าใส่ถ้วยก็ได้นะคะ ที่เราจะแช่ค่ะ แม่ปานก็จะใส่1ห่อเลยค่ะ แล้วเราก็ทำการคนเลยนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะแล้วแม่ปานก็จะไปตากแดดก่อนนะคะ ไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะ แล้วเราค่อยมาทำนะคะ เดี๋ยวเราไปตากแดดกันเลยค่ะ ค่ะพอได้1ชั่วโมงแล้วนะคะ แม่ปานเอาไปตากแดดไว้นะคะ ยังร้อนอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ แม่ปานก็จะมากรองนะคะ กรองใส่แก้วนี้ค่ะ แล้วเราก็มากรองเลยค่ะ บีบเอาน้ำเขาหน่อยนะคะ ค่ะก็จะได้น้ำสีน้ำตาลแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แม่ปานก็จะมาใส่กับป๊อกกี้นี้นะคะ ใส่กับป๊อกกี้นี้ป๊อกกี้นี้ก็ประมาณ3 ลิตรนะคะแต่แม่ปานใส่น้ำลงไป2 ลิตรค่ะ ต่อมาแม่ปานก็จะใช้นี่ค่ะตัวช่วยด้วยนะคะ น้ำยาล้างจานสารจับใบนะคะ ทำให้จับเกาะนะคะ ให้ไล่มดแมลงหนอน ใช้ได้นะคะแม่ปานก็จะใช้นี่ค่ะที่เขามีมะนาวนะคะมีกลิ่นมะนาวด้วยค่ะ แม่ปานจะใช้วันนี้นะคะ ค่ะแล้วเราก็มา ใส่ป๊อกกี้กันเลยค่ะ ใส่ป๊อกกี้เลยนะคะ น้ำยาสูบนี้เขาก็กำจัดไล่มดแมลงหนอนต่างๆได้นะคะนี่ค่ะ แม่ปานจะใช้วันนี้นะคะ ค่ะแม่ปานก็จะใช้น้ำยาสูบนะคะ น้ำยาแช่ยาสูบเนี่ยค่ะใส่ลงไป5 ช้อนโต๊ะนะคะแม่ปานจะใส่เลยค่ะ ที่เหลือนี้เราก็เก็บใช้ได้นานนะคะเป็นเดือนค่ะนี่ค่ะ แล้วก็เทใส่ขวดเก็บปิดฝาไว้นะคะไว้ในที่ร่มค่ะ เอาไว้ใช้ในครั้งต่อไปนะคะที่เหลือนี้ค่ะ ต่อมาแม่ปานก็จะใช้น้ำยาล้างจานนะคะ ใส่ไปเลย1 ช้อนโต๊ะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะแล้วเราก็ปิดฝาเลยค่ะ เขย่าเลยนะคะ ไปฉีดพ่นหนอนแมลงเราได้เลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาฉีดพ่นเลยนะคะ ป้องกันเลย เดี๋ยวเขาจะมาอีกนะคะพ่นเลยค่ะ ฉีดให้ทั่วๆเลยนะคะ ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลยค่ะ พ่นเลย เราต้องควรทำทุกๆ 3-7 วันนะคะเพื่อนๆทำบ่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวเขาจะมานะคะ เราต้องทำบ่อยๆค่ะ ตามโคนต้นเราก็พ่นเลยค่ะ ค่ะต้นหอเงินแล้วก็ฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดเลยนะคะเห็นไหมคะเป็นรูแหว่งแหว่ง เดี๋ยวเขาจะมาอีกนะคะ เราควรทำบ่อยๆนะคะ แม่ปางก็ทำใช้สูตรนี้ประจำเลยนะคะใช้กับต้นไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับเราได้เลยค่ะ ค่ะอีเหนาเราก็ป้องกันไว้ก่อนเลยนะคะ ฉีดพ่นเลยค่ะอีเหนาเรานะคะ ยิ่งใบใหญ่ใบโตอยู่ค่ะ เดี๋ยวมากัดเป็นรูแหว่งๆไม่สวยอีกนะคะเพื่อนๆ ฉีดพ่นเลยค่ะ ตัวนี้เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะเราก็พ่นได้เลยค่ะ เราควรทำช่วงตอนเย็นนะคะเพื่อนๆแมลงเขาจะมาตอนกลางคืนนะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะแล้วก็พ่นเลย ร่อนทองค่ะ เราฉีดพ่นไว้สัก5 ถึง 10 นาทีนะคะแล้วเราก็ มาลดน้ำล้างเขาออกนะคะ ฮกหลงแล้วก็พ่นเลยค่ะฮกหลงนะคะ พ่นให้ทั่วๆเลยนะคะ ค่ะสาวน้อยปะแป้งเราก็ฉีดพ่นได้เลยค่ะ ป้องกันไว้ก่อนนะคะ ค่ะพอครบ10 นาทีเราก็รดน้ำตามเลยค่ะ รดน้ำตามเลยนะคะ รดเลยค่ะ รดให้ทั่วๆเลยนะคะรดเลย รดน้ำตามเลยค่ะ ค่ะสาวน้อยปะแป้งเราก็รดเลยค่ะรดน้ำตามเลยนะคะ ค่ะคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะค่ะก่อนจากกันวันนี้แม่ปานก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็แม่ปานฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ